เสนอโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอโอวาคอลลาเจนจากหอยเป๋าฮื้อในน้ำทับทิม
ขอบคุณมากครับขอบพระคุณมากฮะกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งแล้วและนี่คือช่วง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
ได้ไปพบฮีโร่สักที
มา
ได้ไปพบฮีโร่ที่คนที่ช่วยเหลือคนอื่นมาตลอด
ตั้งแต่เปิดรายการยังไม่บอกเลยนะว่าใครตอนนี้บอกแล้วเขาคือ
ยังไม่
ไทยเอกพันธ์
บรรลือฤทธิ์
เยี่ยมเยี่ยมมองวันนี้นะฮะขาประจำผมว่าจะยกให้เขาเป็นหนึ่งในพิธีกรของพวกเราเป็น4คนละ
ครับ
นะพี่ชายบรรลือฤทธิ์สวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ เป็นคนที่ยุ่งมาก แต่ว่าเป็นคนที่แบบไม่มีคิวว่างเลยอะทำอะไรบ้างวันๆถามจริงอะสาธารณกุศลก็เยอะ
ก็ต้องดูแลลูกนะครับต้องดูแลลูก
อ้าวตกลงมีลูกมีครอบครัวแล้ว
มีครับลูก3คนครับลูก3คนดูแลลูกแล้วก็มี
หมวดพ่อบ้านมี
ครับมีละคร
ละครกี่เรื่อง
ละคร3เรื่อง
3เรื่องโอ้โห
แล้วก็มีพิธีกร
พิธีกรอีก
รายการโฮปครับ
เหรอ
คู่กับบินบรรลือฤทธิ์
บอกเลยนะหาคิวยากมากล่าสุดยังอุตส่าห์ไปลงน้ำช่วยอุทกภัยไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิตอนนี้ฤดูฝนของเราเนี่ยเดี๋ยวก็ท่วมเดี๋ยวก็ท่วม
คืออย่างนี้ตามจังหวัดต่างๆเนี่ยนะครับแล้วแต่จังหวัดบางจังหวัดมันเป็นแอ่งกระทะที่รองรับน้ำจากที่สูงลงมาที่ต่ำอย่างสุโขทัยเนี่ยก็เป็นเขาเรียกเป็นจังหวัดที่เขาเรียกเขาว่าอะไรเหนือตอนล่าง
มันท่วมทุกปีนะแล้วปีนี้เป็นไงบ้างประสบการณ์
ก็ปีนี้ก็ไหลมาจากน่านจากแพร่นะครับลงมาสุโขทัยสุโขทัยอยู่สุโขทัยก็พักตัวฟื้นตัวอยู่สุโขทัยก็ประมาณสัก2วันกว่าๆเกือบ3วันแล้วเขาก็บ่าลงไปที่พิจิตรนะครับ
พี่ก็ต้องตามเขาไปอีก
พิจิตรไม่ทีนี้มันบ่าลงไปแล้วเนี่ยฝนมันไม่ตกซ้ำฝนหยุดตกมา 3-4 วันเริ่มคลี่คลายพอเริ่มคลี่คลายน้ำมันก็จากที่จำนวนน้ำจะเยอะลงไปสู่พิจิตรสู่บางบุญนาคสู่อะไรต่างๆก็แผ่วลงแผ่วลงแค่นั้นเองครับก็จบ
แต่ล่าสุดเนี่ยนะฮะพี่ยิ่งยงถึงขนาดฝากเงินไปช่วยกันบริจาคแล้วฝากนี่ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีไปบริจาคด้วยเดี๋ยวนี้ fever มาก
ถูกต้องครับชาวไปที่ไหนชาวบ้านก็เรียกร้องหาแต่ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีครับ
มีใครกินถั่งเช่าของคุณอีก
คือตัวไทยเองเนี่ยนะตัวไทยเองทานแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าดีจริงๆก็ไปบอกให้บิน เปิดใจเลยเพราะว่าเห็นความที่เราสนุกสนานร่าเริงมีพลังในการทำงาน
fresh สดชื่น
สดชื่นสดใสร่าเริงต่างๆคือมันมี ข้อเปรียบเทียบระหว่างพี่กับพี่ท็อปเขาก็เลยยอมที่จะลองรับประทานดู2 สัปดาห์3 สัปดาห์ผ่านไปรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นจริงอย่างที่เราพูดให้เขาฟังเขาก็บอกว่าอย่างนี้
โอเค ก็ยอมไปสาวกไป
ทานมาใช่ เขาตื่นนี่ทุกวันนี้เขาต้องคือขาดไม่ได้ตื่นขึ้นมาในมันจะเฟสมันคือแบบสมมติเราตื่นขึ้นมาเมื่อก่อนนี้เราไม่ได้กินถั่งเช่านะตื่นขึ้นมาจะง่วงเงี้ยดูนาฬิกานอนต่ออีกสัก5 นาที 10 นาทีดีกว่าว่านอนไม่อยากจะลุกอะไรประมาณนี้ไม่ได้หลับคือหลับไปเลยแต่ทานถั่งเช่าเนี่ยรู้สึกว่าเราตื่นขึ้นมาปุ๊บมันพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติงานมันรู้สึกไม่อยากนอนต่อแล้วอ่ะตื่นขึ้นมาปุ๊บมันสดชื่นเลยประมาณนี้
พูดง่ายๆถ้าใครนะอายุเยอะกินอิ่มนอนหลับเวลาตื่นก็ตื่นเต็มๆไม่แบบงงเงี้ยแค่นี้ perfect ชีวิตโอเคแล้วนะคุณเคยนอนน้อยไหมแล้วต้องมาทำงานนอน3
ใช่ใช่ใช่
ชั่วโมงแล้วมันต้องมาทำพิธีกร
ครับ
พูดสวนไปก็สวนกันมาบางที
งงงงงงมัน
ใช่
สวนกันไปก็สวน
ยังงงงอ่ะ
เมื่อก่อนนี้นะนอนเที่ยงคืนตีหนึ่งทุกชั่วโมงต้องตื่น
อันนี้เรื่องจริง
ขึ้นมาถามตัวเองมึงตื่นขึ้นมาทำไม นั่นน่ะสิ
ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยนะ
และคำตอบว่านั่นน่ะสิตื่นขึ้นมาทำไมวะนอนต่อ
อันนี้
ชั่วโมงหนึ่งก็ตื่นขึ้นมาอีกแล้วอย่างนี้นอนนี่รับประทานนี่ปุ๊บสนิทต้องใช้นาฬิกาปลุก
แพงไหมแพงไหมแพงไหม
อะไรนะ
แพงไหมพี่
ไม่แพงสิ
เอาแต่ต้องบอกเอาโปรโมชั่นไปก่อนแต่ต้องบอกกันนะว่า
แหมมาเจอ
<coughs> ต้องรับประทานอาหารให้ครบทุกหมวดหมู่ด้วยไม่ใช่อดมื้อกินมื้อไม่ใช่กินแต่ของไม่ด
รับประทานอาหารหลากหีลายให้ครบ5หมู่นะครับนอนพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายนะครับปัจจัย3อย่างนี้
เรื่องออกกำลังกายดูพี่น้องคู่นี้ไว้นะฮะดูคู่แฝดไว้เขาออกกำลังกายจริงๆอายุเขาจะ70แล้วเขาถึงทรวดทรงองค์เอว
นะครับ ครับ เหรอ
ก่อนที่เราจะบอกโปรโมชั่นดีๆวันนี้ลองบอกอะไรให้ท่านผู้ชมทางบ้านแฟน Today Show มั่นใจว่าเอ้าฉันจะพิจารณาแล้วยังไงมีอะไรดีบ้าง
เหมือนคุณบินบรรลือฤทธิ์เลยก่อนที่จะรับประทานเขาก็ต้องพิจารณาดู
ทำไมอ่ะ ต้องพิจารณา
เขาเรียกว่าอะไรนะดูรายละเอียดการันตีว่ารับประทานไปแล้วจะไม่มีเอฟเฟกต์กับร่างกายของเขาเอาเริ่มตั้งแต่โรงงานผลิตเลยดีกว่าโรงงานผลิตนะครับได้รับมาตรฐาน
รายละเอียด ใบรับรอง ยังไง
GMP นะครับแล้วก็มีเครื่องหมายฮาลาลพ่อแม่พี่น้องชาวไทยมุสลิมสามารถรับประทานได้เมื่อปีที่แล้วนะครับได้รับรางวัลสุดยอดสินค้าขายดีจากงาน
อันนี้ดีอันนี้ แน่นอน นะ
FI Asia 2019 และเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ฮะ
โอ้โห
ยังไงครับ
ใช่ที่ผ่านมาครับ
ได้รับรางวัลอีก
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ 2020 นะครับได้รับรางวัลสุดยอดสินค้าขายดีจากวัตสัน
โอ้โห
ล่าสุดมารับมาเพิ่มอีก 2 รางวัลนะครับคือ Top Brand Awards นะครับปี 2020 และก็ ASEAN Top Quality Awards ปี 2020 ด้วย
พอหรือยังคุณผู้ชมมากมายขนาดนี้จะมารออะไรอยู่
ครับผม โปรโมชั่นวันนี้นะครับสั่งซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B 1 ชุดนะครับคุณรับไป 5 กล่องนะครับในราคาเพียง
โอ้โห
1,000 บาทเท่านั้นนะครับแต่พิเศษครับสั่งซื้อ
สุดยอด
2 ชุดนะครับคุณรับเพิ่มฟรีไปอีก 2 กล่องนะครับคุ้มสุดๆครับคุณรับไปถึง 12 กล่องในราคาเพียง 2,000 บาทเท่านั้น จำกัดสิทธิ์ในการสั่งซื้อนะคนละไม่เกิน 2 ชุดนะครับแต่เราไม่จำกัดสายนะครับโทรเลยนะครับ 02 026 5888 หรือ Line @LP88 ครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมนะครับสนใจอยากจะขอชุดทดลองนะครับเรามีชุดทดลองให้นะครับราคาเพียงกล่องละ300 บาทเท่านั้นนะครับถ้าสนใจสอบถามได้ที่เบอร์ 020265888 หรือ Line @LP88 นะครับแต่สะดวกสบายยิ่งขึ้นมากขึ้นเลยนะครับถ้าสมมุติว่าใครไม่ได้รับประทานมาจากบ้านหรืออยากจะลองรับประทานเรามีจำหน่ายแล้วนะครับที่ 7-Eleven นะครับ4แคปซูลราคาเพียง49 บาทเท่านั้นครับ
คนในวงการทานกันเยอะแยะคุณณวัฒน์ก็ทานแม่อีทดวงใจตุ๊กกี้พี่หม่ำเทียรี่อาภาพร
นี่ไง น้ำตาน้
น้อง
คุณเจลี่คุณเจลี่
องอาบสองแก
เทีย น่าพอแล้วเดี๋ยวเขาจับลิขสิทธิ์จะเกิน8ครูสลาวิลลี่เสนาหอยพีเคแพทณปภาโอ้โหระดับนิทานรับรองได้ว่ามั่นใจ
้ ม <laughs> แพทณปภาด้วยนะครับ นี่ไปมอบให้กับศิลปินเก่าๆที่เป็นนักร้องลูกทุ่งเลยนะไม่เป็นคุณแสงสุรีรุ่งโรจน์มีรักชาติสริชัย
เพลงอะไร เดี๋ยวเอาเพลงแสงสุรีก่อน
เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
ยัดใส่กระเป๋า
แล้วก็รักชาติสริชัย
อ่ะ ร้อง
บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้แล้วก็คุณ
อยู่ฝั่งกระโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งกันนี้อ่ะค่ะ
นพพรเมืองสุพรรณ
เพลง
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเล
นานคิดถึงจังเลย
ย
พอแล้วผู้ชมบอกว่าฉันฟังเธอไม่ทันโปรโมชั่นย้ำ
แล้วก็
ขอโปรโมชั่นอีกทีขอโปรโมชั่นอีก
อีกครั้งหนึ่ง
โปรโมชั่นของเราวันนี้นะครับสั่งซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน
ที
B 1 ชุดนะครับ5 กล่องครับคุณรับไป5 กล่องในราคาเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับแต่พิเศษครับสั่งซื้อ2 ชุดนะครับคุณรับฟรีเพิ่มไปอีก2 กล่องโอ้โห
ในราคาเท่าไหร่พี่
คุ้มสุดๆครับรับไปถึง12 กล่องนะครับราคาเพียง 2,000 บาทเท่านั้นนะครับจำกัดสิทธิ์ในการสั่งซื้อคนละไม่เกิน2 ชุดแต่เราไม่จำกัดสายนะครับโทรศัพท์นะครับโทรเลยนะครับคุณโก๊ะคุณอ๊อ
คุณณวัฒน์
คุณณวัฒน์นะครับจดเบอร์โทรศัพท์ไว้เลยนะครับ 020265888 หรือ Line @LP88 นะครับแต่ถ้าคุณอยากจะทดลองเอาขอทดลองหน่อยได้ไหมกล่องหนึ่งก็ทดลองกล่องหนึ่งได้ไหมเอาจัดไปครับ
ทดลองได้ไหม กล่องเดียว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 
กล่องเดียวจัดให้เลยครับกล่องละ300 บาทนะครับถ้าสนใจสอบถามได้เลยนะครับเบอร์โทร 020265888 หรือ Line @LP88 ครับผม
แล้วถ้าเกิดขับรถผ่าน 7-Eleven มีจำหน่ายแล้วนะฮะ4แคปซูล49 บาท
ถูกต้องครับโอ้โหไปที่ไหนไปที่ไหนย่างก้าวลงไปที่ไหนก็ถามเรื่องจะถั่งเช่าถั่งเช่าสั่งซื้อที่ไหนก็บอกเบอร์ไปแล้วไงที่รายการน่ะโทรไปเลย
จัดได้เลยบอก
ครับเบอร์อะไร
เบอร์โปรโมชั่นก่อนบอกมาก่อนจะให้โทรอย่างเดียวไม่ได้บอกโปรโมชั่นเดียว
อะไรนะครับ คุณจะเอาเบอร์หรือเอาโปรโมชั่นผม
เอาแล้วแต่เจ้านายแล้วแต่เจ้า
เอาโปรโมชั่น
เอาโปรโมชั่นก่อนฮะ
นาย
โปรโมชั่น
โปรโมชั่นวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B 1ชุดนะครับคุณรับไป5กล่องนะครับ
โอ้โห
5กล่องในราคาเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับแต่พิเศษครับคุณโก้ครับ
ตันตะลาน
ยังไงครับ
คุณอ้อครับ
ครับผม
คุณณวัฒน์ครับ
พิเศษครับคุณณวัฒน์ครับ สั่งซื้อ2ชุดนะครับคุณรับเพิ่มฟรีไปอีก2กล่องนะครับ
โอ้โห รวมเป็น
คุ้มสุดๆนะครับคุณรับไปถึง12กล่องในราคาเพียง 2,000 บาทเท่านั้น
โอ้โห
มีที่ไหน
เดี๋ยวนะ
มีที่ไหน
12 กล่อง 2,000เลยเหรอ
โอ้ย
ใช่
จำกัดสิทธิ์ในการซื้อไหม
จำกัดสิ
อ้าวเหรอ
จำกัดสิทธิ์ในการสั่งซื้อนะครับคนละไม่เกิน2ชุดนะครับแต่เราไม่จำกัดสายครับ
โอ้โห
โทรเลย
โทรที่ไหน
พูด คุณพูดเบอร์แบบเสียงพระเอกเสียงภาคหนังจีนเลยอ่ะเชิญครับเชิญครับท่านเชิญ
ครับผม ถ้าเกิดว่าสั่งซื้อตอนนี้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 020265888 หรือ Line LP88 ครับผม
โอเค แล้วถ้าอยากทดลองล่ะครับท่าน
ทดลองมีกล่องทดลองให้ 1 กล่องนะครับ ราคาเพียง 300 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าสนใจสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทร 020265888 หรือ Line @LP88 ครับ
เมื่อกี้พูดแต่เสียงพระเอกใช่ไหมถ้าเป็นหนังจีนมันก็ต้องมีคนคุยกันนะ พวกของดีนะของดีนะ
เรา
แล้ว
เขามีแบบเล็กๆให้เราลองไหม
นี่เล็กๆเลย
เล็กๆเลยสมมุติว่าผมรับประทานทุกวันตอนเช้านะครับ
เกิดมันหมดกระทันหัน
ไม่ได้หมดกระทันหันลืมทานมาสิ
ลืมทานมา
เพราะว่ารีบไงเอ้ยลืมทานถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีทำยังไงเนี่ยปุ๊บหมออ้าวเซเว่นอีเลฟเว่นครับ
จอด
เรามีจำหน่ายแล้วนะครับที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับขนาด 4 แคปซูลนะครับราคาเพียง 49 บาทเท่านั้นนะครับ
ย้ำอีกทีหนึ่ง
49 บาทนะครับถั่งเช่ายิ่งยงยืนหนึ่งในใจผมเอง
สุดยอดนะฮะบอกเลยนะครับวันนี้ต้องจัดแล้วนะครับเพราะโปรโมชั่นนี้ใกล้หมดเต็มที
คืนนี้ได้ไหมจัดคืนนี้ได้ไหม
เดี๋ยววันหลังบ้านอยู่ใกล้กัน
จัดเลย
002-026-5888 ทุกกรณีโทรไปเลยนะฮะทุกโปรโมชั่นนะฮะตอนนี้ถามจริงๆพลังเหลือเฟือขนาดนี้ยังอยากทำอะไรอีกไหม
อยากครับ
ทำอะไรหนังก็เล่นละครก็เล่นการกุศลก็ทำพรีเซนเตอร์
อะไรก็ได้ที่ได้ตังค์มาเลี้ยงลูก
ทำอย่างว่าลูกทำอย่างว่าโอ้ลำบากมากชีวิตเอาจริงๆมีเคล็ดลับไงทำให้ชีวิตมีความสุขแบบนี้อ่ะจริงๆนะชอบความสุขของคุณมาบอกท่านผู้ชม
คืออย่าไปอิจฉาคนอื่น
เหมือนเดิมนะพูดกี่ครั้งก็อย่าอิจฉา
อย่าไปอิจฉาคนอื่นอย่าไปเปรียบเทียบเรากับใครๆหรือว่าอะไรต่างๆอย่าไปมองคนนั้นโอ้โหทำไมเรา
คืออย่าไปเปรียบเทียบ
อย่าไปน้อยใจอย่าไปอะไร
อย่างเงี้ยเขาไม่เคยเปรียบเทียบกับบินนะบินนะโอ้ยร่ำรวยชีวิตมีความสุขไอ้เนี่ยลำบากยากเย็นเราก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบ
บางทีเราก็ได้เศษเลยมาจากบินบรรลือฤทธิ์ อันนี้พูดจริงๆนะบางทีเราก็ได้เศษเลยมาจากบินบรรลือฤทธิ์
เขาไม่ได้คิดจะคุณ
เอาไปขอโทษอ่านหนึ่งไม่อิจฉาริษยา
ไม่อิจฉาริษยานะครับอย่าไปเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครๆอย่ามองโลกในแง่ร้ายให้มองโลกในแง่ดีทุกคนเป็นมิตรกับเราหมดแต่บางทีความคิดอาจจะไม่เหมือนกันเราก็สามารถที่จะคุยกันได้เท่านั้นเองจบเลยยิ้มให้กันทุกวันตื่นมายิ้ม แค่นี้โอเค
ผมถามเรื่องความรักพี่
ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
โสดครับผม
กี่ปีแล้ว
4 ปีครับ
แล้วเอาจริงๆถ้าเกิดมีคนเข้ามาใหม่เนี่ยพิจารณาไหม
คืออันนี้ต้องถามลูกเลยครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับเพราะผม
ทำไมอ่ะความรักมันอยู่ที่
รับปากลูกไว้ว่าถ้าเกิดว่าลูกยังไม่เรียนจบอะไรต่างๆเนี่ย ผมจะไม่มีใครที่จะเข้ามาแย่งความรักจากเขาไปได้
ลูกใกล้จบยังเหลือกี่ปี
ลูกตอนนี้เพิ่งอยู่ม.4 ครับ
เอาเป็นว่าสาวๆทั้งหลายแหละก็นะฮะกินน้ำรอไปก่อนตะบันน้ำรอกันไปก่อนนะเพราะว่าจะจบอีกนานแสนนาน
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสถานที่สวยงามมาก
ใช่
ออดี้ประเทศไทยครับ
นะฮะและที่สำคัญที่สุดขอบคุณนะซุปเปอร์สตาร์ยอดฮีโร่ของเรา
ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
ไม่มาด้านฮีโร่
ไม่แต่เรามีความรู้สึกพี่ไทยเป็นฮีโร่นะเพราะว่าวิธีมองโลกวิธีการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยมันรู้สึกมันมีความสุข
เขาทำมืออย่างนี้แล้วครับ
ไม่เป็นไรไม่เห็นจะเป็นไรจะทำมือทำไมจะเป็นไร
คุยกับใครเนี่ย
เราคงจะได้กลับมาเจอกันใหม่
ครับผม
สัญญาไหม
สัญญาครับคุณณวัฒน์
สัญญาทางนู้นไว้ด้วยเราต้องได้กลับมาเจอกันใหม่
ครับผมพี่
ดูลายมืออีกทีหนึ่งสิ
ครับ
ไหนดูลายมือดูลายมือ โอ้ยท่าทางสี่คนนี้จะได้ทำรายการอะไรร่วมกันนะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นั่นเป็นเรื่องดีๆของคนดี
ผมว่าวันนี้เราได้ความรู้สึกอย่างหนึ่งมีน้อยมีมากมีโอกาสมากหรือมีโอกาสน้อยแต่ได้แบ่งสักนิดหนึ่งผมว่ามันทำให้โอกาสมันใหญ่ขึ้นจริงๆอันนี้เขาพูด
แต่มุม ผมมีความรู้สึกว่าอันนี้มันคือการให้นะให้โดยที่ไม่ได้มีเจตนาใดๆแอบแฝงและตั้งใจไปให้ไปช่วยเขาเนี่ย มันอิ่มใจนะคุณผู้ชมลองดูนะฮะเริ่มจากเล็กๆน้อยๆก็ได้เริ่มจากเล็กๆน้อยๆก็ได้แล้วคุณก็จะมีความสุขแบบที่วันนี้ผมก็มีความสุขเวลาฟังเขา
วันนี้คุณดูอ่ะมันง่าย คุณดูเห็นวันนี้เห็นท็อปเห็นไทยมันง่ายเฮ้ยเขาทำอย่างนี้เขามอบให้คนโน้นให้คนนี้วันนี้ง่ายจริงๆท่านผู้ชม วันนี้ก็เดินไปที่ไหนก็ง่าย นึกย้อนกลับไป30 ปีที่แล้วดิครับ20 กว่าปีที่แล้วมันง่ายเหรอเด็กหนุ่ม2 คนใครก็ไม่รู้อยู่ดีๆทำมูลนิธิร่วมกันอยู่แล้วก็ทำแล้วก็บอกว่าตั้งใจจะมาให้อย่างนี้ตั้งใจจะมาช่วยอย่างนั้นตอนนั้นมันง่ายเหรอมีใครเชื่อ
ใช่
ทุกคนคิดว่าสร้างภาพ
ใช่
ทุกคนคิดว่ามันทำเพื่ออย่างโน้นอย่างนี้
สร้างกระแส
สร้างกระแส แต่ถ้าคนมันทำเพื่ออย่างนั้นจริงมันจะทำมาถึงวันนี้ได้ยังไงมันทำไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเตือนใจเราในวันนี้ก้าวแรกสำคัญมากๆสำคัญมากๆตรงที่ท่านคิดว่าท่านจะทำอะไรจนกระทั่งมาถึงก้าวสุดท้ายมันจะเป็นเหมือนก้าวแรกอยู่หรือเปล่า ถ้ามันยังเป็นเหมือนอยู่ท่านจะอยู่ได้อยู่ยงคงกระพันเหมือนสองคนนี้ที่บรรลือศรีหนาถนามสกุลเขาบรรลือศรีหนาถเกียรติของเขา นั่นคือสำคัญที่สุดก้าวแรกอย่าลืมเป็นมนุษย์อย่าลืมก้าวแรก และดูว่าก้าวที่เรากำลังเดินอยู่ตอนนี้เดี๋ยวนี้มันยังเป็นเหมือนก้าวแรกอยู่หรือเปล่า ท่านยังเป็นคนอยู่ครับถ้าเป็นอย่างนั้นท่านยังเป็นคนที่ท่านไหว้ตัวเองได้อยู่จนกว่าจะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ